ความฝันของเราคืออยากมีร้านอาหาร ไม่มีหน้าร้านเราสามารถใช้บ้านเราได้ไหม ก็เลยเปิดร้านขึ้นมาแล้วอาศัย แพลตฟอร์มของ Delivery มาช่วย
Location ตรงนี้นะคะคือดีมากๆ เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองเลยค่ะ แต่ว่าตามมาด้วยคู่แข่งจำนวนเยอะมากๆ เช่นกันค่ะ เราก็เลยต้องใช้ Delivery เพื่อมาเพิ่มจำนวนยอดขายของเราค่ะทำให้เราได้volume ขึ้นมามากขึ้นก็จริงค่ะ แต่ว่าจริงๆกำไรที่เราได้รับคืนมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกว่าเราเจ็บปวดกับค่า GP ที่เราต้องจ่ายแพลตฟอร์ม ยิ่งเราเป็นร้านเล็กๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปต่อรอง เรื่อง GP ได้เลย
พูดตามตรงจากใจผู้ประกอบการคนหนึ่งแล้วกันกำไรทั้งองค์กรของเราทั้งหมดประมาณ 12-14% เอง มีแค่นั้นนะครับ
แน่นอนว่าค่าเช่าที่เนี่ยแสนจะแพงค่ะ แล้วก็วิวก็จะมี fixed cost อื่นๆ ก็คือค่าจ้างเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย กำไรต่อแก้วเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมาก
คุณอย่าลืมนะว่าร้านค้าเนี่ยอย่างร้านเจ๊กีเนี่ยอาหารถูก ถ้าโดนหัก GP เนี่ยมันจะเหลืออะไร
ขายได้ 1,000 บาท ปรากฏว่า ยอดโอนมาเนี่ยมันได้ 600 กว่าบาทเอง
บางที่ก็37บางที่ก็30 35แล้วแต่ ทำไม่ได้อ่ะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย เขาหักเราแล้วให้เราทำไงอ่ะ
ปัญหาของ food truck กับ Delivery เขาไม่สามารถที่จะเชื่อมในช่องทางออนไลน์ได้โดยต้องมีการให้พิกัดหรือว่า location ซึ่ง food truck เนี่ยต้องมีการเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลา
ไรเดอร์ต้องไปจ่ายล่วงหน้า คือไปจ่ายให้ลูกค้าก่อน แล้วก็นำของกลับมาให้ลูกค้าถึงจะได้เงิน
และเงินที่เข้าไปเราจ่ายไป มันไม่ได้โอนมากลับเป็นเงินสดนะครับ เราไม่สามารถที่จะมีเงินได้เยอะๆได้ขนาดนี้
พอเรารู้ว่ามีแอป Robinhood เกิดขึ้น ความรู้สึกแรกเลยคือ ว้าว ไม่เก็บค่า GP ด้วยเหรอ
ถ้าร้านค้าไม่โดน GP เนี่ย อย่างแรกหนึ่งร้านค้าก็จะมีผลกำไรมากขึ้น มันทำให้เรามีกำลังใจที่จะไปต่อ
Robinhood เขาบริการเราดี แล้วเขาก็ ทำมือถือทำอะไรให้เราทั้งๆที่เราไม่ค่อยเป็น
Robinhood สามารถมาช่วยแก้ปัญหา เรื่องของการปักหมุดให้กับ food truck ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ไรเดอร์ไม่จำเป็นต้องมีการ support ในเรื่องของเงิน
คนขับไม่ต้องมีเงินสำรอง มันดีคือเราไม่ต้องชักเนื้อตัวเองออกไปครับ ไม่ต้องชักเงินตัวเองออกไป พนักงานวิ่งเนี่ยได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่ตัวเองลงทุนลงแรงไป
ผมเชื่อว่าร้านเล็กๆ หลายร้านมีกำลังใจมากขึ้น ที่จะเห็นแอปนี้เกิดขึ้น แอปที่ไม่เอาเปรียบร้านค้าไม่เอาเปรียบคนขับนะครับ แล้วก็ไม่เอาเปรียบลูกค้า
Robinhood เข้ามาเลยพูดชัดเจนว่าไม่เก็บเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่โดนหักแล้วลูกค้าก็มั่นใจได้เลยว่าคุณได้อาหารเต็ม
หน้าที่หลักของแอป Robinhood ตรงไปตรงมามากๆเลยนะครับ เรามีหน้าที่เป็นสะพานที่จะเชื่อมระหว่างร้านค้าเล็กๆ กับลูกค้าให้หากันจนเจอ โดยที่ร้านค้าไม่มีค่าใช้จ่าย ร้านค้าก็จะสามารถมีรายได้ที่มากขึ้นจากแพลตฟอร์มส่งอาหาร ลูกค้าเองก็จะมีทางเลือกหลากหลายมากขึ้น ได้ทานอาหารที่อร่อยถูกปาก แล้วก็เป็นร้านที่อยู่ในใจเขา แต่ปัจจุบันก็อาจจะยังหาไม่เจอในแพลตฟอร์มไหนๆนะครับ เราก็อยากจะเป็นสะพานตรงนี้ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขแล้วก็พบกัน
Robinhood แอปเล็กๆ แต่ตั้งใจทำ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะคะ Robinhood พร้อมแล้วค่ะ